ครับก็คลิปนี้ก็มาดูผักบรรยากาศกลางคืนนะครับ ที่หน้าบ้าน คุณแม่ปลูกเองครับ ผักปลอดสารพิษครับ กับบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนครับแถวแถวบ้านครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ